สวัสดีครับคุณหลุยนี่เรากำลังเทียบกันในนกของ โครงสร้างปกตินะครับ เห็นไหมครับดวงตาดำ ปากดำนะครับ แข้งดำสนิทนะครับคุณหลุย อ่าฮะ นี่นะครับ เห็นความแตกต่างนะครับ อ่าแล้วผมจะ เอาเจ้าตัวโปรดให้ดูนะครับ ที่จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า จะเห็นความแตกต่างทันทีครับ แข้งออกขาวกว่า นะครับ โคนปาก ถึงปลายปากยังลอกอยู่นะครับ แข้งสีสวยกว่านะครับเป็นเพจเบอร์ร้อย สามสิบสามนะครับ วงดวงตา เป็นสีขาวอยู่นะครับ เราจะปล่อยเข้าไปนะครับในนี้นะครับ เห็นไหมครับวงดวงตาสีขาวชัดเจนนะครับ ผิวพรรณจะแตกต่างกันเยอะนะครับ